สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องมัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านหนองกก ตำบลสายไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าชมเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับ งั้นถ้าเดินทางนี้ไปจะ นี่คือป้าย นี่คือป้ายมัสยิดนะครับ ส่วนด้านหน้าคือห้องละหมาดนะครับ อันนี้เป็นห้องละหมาดหมาดสำหรับผู้ชายนะครับ ครับ ซึ่งจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ส่วนตรงนี้คือห้องละหมาดหญิงนะครับ ตรงนี้คือห้องละหมาดหญิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องละหมาดสำหรับผู้หญิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆรอบของ อ่าหมู่บ้านหนองกกนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปชั้นสองของอาคารสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้นสองสองนะครับ ช่วงนี้คือฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนจะมีความ มีคลื่นความร้อนสูงหน่อยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ส่วนนี้คือห้องละหมาดสำหรับผู้ชายนะครับ นี่ถ่าย และนี่คือหอทางเข้านะครับ และนี่คือชั้นใต้อาคารนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ตรงนี้คือสำนัก สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับ นี่คือมูลนิธิ มูลนิธิสามัคคี สามัคคีจังหวัดกระบี่นะครับ ห้องห้องประชุมอัสลามนะครับ แล้วก็สมาคมมุสลิมสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ครับ นะอันนี้คือกอง กองทุนนะครับ กองทุนสวัสดิการผู้ทรงคุณธรรมนะครับ อันนี้คือศูนย์ ศูนย์บริการคนพิการสาขามัสยิดกลางจังหวัดกระบี่นะครับ ศูนย์บริการข้อมูลคนพิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส เด็กกำพร้านะครับ อันนี้ศูนย์ประสาน งานเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี ประจำภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ แล้วก็ศูนย์ นะครับหาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบเนี่ยอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ